ตรงไหนค่ะ
ลงไหลเลี้ยวขวา
เข้าโรงพยาบาลเก่าค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ครับ
ติโม่มาติโม่มาติโม่
story ที่เขาแท็ก
แตกค่ะ
ใช่ไหม
สีส้มผู้ต้องหาสามคนจกปูนบ้านหมูมุ่งหน้า
เข้าซ้ายนะ
บ้านเก่าค่ะแต่สองล้อหลัง
มาคุณมาบูมันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
จบแล้ว
ครับ ไปก่อนเลย
แกล้งบุญเรือง เขียนให้แกล้งบุญเรือง
พอสนะไอพี่คว้ารถแรงมาหน่อยดิพอสเนี่ย กันล้าน
เขาจะเรียกไปว่าสาม
เราอยู่ที่เบิกรถนะติโม่
ฮันนี่ขออนุญาตวอ11 10 นาทีแล้วก็วอ14เลยครับ สวัสดีครับทุกคน
ครับ
11
ขอซ่อมครับ
11และ14ควบคู่ไปเลย
ถอดรองเท้าที่หนึ่งครับ
ถอดรองเท้า
ครับ
ไม่มีถอดไม่ได้
หายแล้ว น่ารักแล้ว
อะไรนะ
น่ารักแล้ว
ไม่คิดว่าจะมุ้งมิ้งขนาดนี้
ก็มุ้งมิ้งกับเราเดียว ไม่มีใครได้เห็นหรอกครับมุ้งนี้
อิ่มเลยใช่ไหม 1M
ไม่ครับ
ว่า
ก่อนครับ
ว่าไงครับ
จะเอาเพื่อนของครับเกลเพื่อนครับ
เดินตรงไปที่สอนอใช่ครับตรงนั้นเลยครับ
ได้ครับ
ไอฮันสายอู้
เหนื่อยแล้วครับวันนี้หนุกไหมเมื่อกี้
เหนื่อย อะ
สนุกไหมตลกหรือเปล่า น่าตลก
สนุกไหมเหรอ เรียกว่าได้ยิงหรือเปล่า
ตลกทั้งน่าตลกทั้งสอนอเลยปะ
น่าจะใช่อะเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยไอฮันโดนยิงอะแบบว่า ดูกล้องอยู่แล้วก็ตุย
ใครท
นั่นนี่ไม่รู้ใครทำเสียใจอะแบบไม่ได้เล่นเลยอะ
ำไม่เป็นไรนะคะไปเล่นกันหลัง เราเป็นโจร
วันหลัง วันหลังเหรอพรุ่งนี้อะนะ
ต้องดูก่อนว่าไหวเปล่าพรุ่งนี้
ไม่แต่ก็อิ่มแล้ว 2M มาเหรอ
ก็มัน1,500,000
ไปยืนตรงอื่นได้ไหมตรงนี้เดี๋ยวก็มีผู้ต้องหามาหาอีกอะ ขับรถออกไปดิ เดี๋ยวบอกป้าป่าก่อน เอ๋อ
เหนื่อยแล้วครับวันนี้
ทำไมยังเป็นชื่อลุงอินอยู่อะ ใช่ เหนื่อยอ่ะ
น่าจะพักได้แล้วโอเคไหม
ได้1M อย่างนี้ก็ฉลองอีกใช่ไหม
นี่ฉลองแล้วตอนนั้นที่มาเต้นเพราะ ฉลองเพราะไอ เขา เสียเดิมพัน500,000ไว้
อ๋อ เหรอคะ เหนื่อยจังเลยอะครับโคตรเหนื่อยเลยอะครับทั้งเคสอุ้มแล้วก็เคสโน่นนี่นั่นบลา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  โคตรแผ่ว
โคตรแผ่วเลยเหรอ
โอ้ยฮันโคตรแผ่วเลย
เหนื่อยก็พัก ได้ไหม หลับตาก่อนหลับตาหลับตา
ฮะ
หลับตา
หลับตา หลับตา
หายเหนื่อยนะคะ มากิน
อะไรนะคะ
เปล่าไม่มีอะไร หายเหนื่อยด้วยนะครับเขาอยู่ข้างๆนะจะเหนื่อยขนาดเขาอยู่นี่
แป๊บนึงนะ <laughs> ขอใหม่ได้ป่ะ <laughs> แบบรอบนี้ขอลืมตา
รอบนี้ขอลืมตาด้วย
ใช่ครับรอบนี้ขอลืมตาหน่อย
อืม มา
<laughs>
อะไรอะ
เปล่า
มีคำบ่อยดีเขิน
<laughs> แล้วครับสุดหล่อ
ใช่ครับสุดสวย
<laughs> แล้วสุดหล่อเหนื่อยป่ะคะ
อืมนิดหน่อยครับแต่ว่าตื่นเต้นตอนที่
อ่าฮะ
แผนตำรวจตอนที่บุกเข้ามา
อ๋อ ตื่นเต้น
ใช่ตื่นเต้น
<laughs> ฮันจะทำเรื่อง พักร้อนระยะยาว โอเคไหม
พัก ตอนระยะยาว
ก็
ก็คือออกตำรวจเหรอ
ใช่ค่ะ ไปใช้ชีวิตเป็นประชาชนก่อน
เหรอ เบื่อนั่งรถตำรวจมานั่งรถไอแปดแทนเหรอครับ
เออ <laughs> นั่งในใจได้เปล่า
อยู่แล้วหน้านี้
เออ <laughs> เอาเหรออยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
ปกติมุ้งมิ้งอย่างงี้ปะ
ปกติไม่มีอย่างนี้
หรือไม่มีโมเมนต์นี้
อืม มันต้องบอกว่ามันมีเฉพาะ
อ๋อ
คน
เฉพาะคน
ใช่แบบว่า ก็มีเฉพาะตอนเป็นแบบว่า เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราเป็นอะไรกัน
เราเป็นเราเป็น
<laughs> เป็นอะไร อ่าฮะ
เราเป็นเราเป็นอะไรเราตอบเอาคุณตอบสิเราเป็นอะไร
<laughs> เราเป็นอะไรกันอะ
เราเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เราเป็นอะไรกันอะ
เราเป็น คนที่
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 <laughs>
ใกล้จะเป็นแฟนกันแล้วกัน
อ๋อ
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องขำอ่ะ
<laughs> เปล่า
อะไรอ่ะ
แน่
อะไรนะครับ
ค่ะ แป๊บนึงนะคะ ถึงถ่ายมันจะไม่สวย
เกี่ยวกับปล้นไปที่ใครพี่ อ่าแล้วตอนบ่ายที่ปล้นล่ะ อ๋อโอเคได้ครับ ไม่ผมไม่ใช่ว่า
หืม
อ่าครับ
รีบเหรอคะ
ไม่รีบครับ
อ่ะฮะ
เฮียครับ รถเดี๋ยวเอาให้เฮียใช่ป่ะผมขอชาร์จหน่อยนะผมทำธุระก่อน เราขอทำธุระก่อนได้ไหม โอเคครับ ป14หรือยัง
ว่า14แล้ว
ไปด้วยกันไหมแป๊บเดียว
ไปไหน
ไปโอนรถ
ไปโอนรถ
ใช่ไปไหมแป๊บเดียวเอาเดี๋ยวกลับมา
ห้ามแวะจุดขายยานะ
ไม่แวะไม่แวะ
<laughs>
เดี๋ยวขับคันนี้ไป ร้านมือสองให้เขา
อยู่ตรงไหนมาให้ด้วย
ผมมาให้ ใช่ไหมครับ
โอเคครับ
5 6 7ขาด3คัน โอเคคันนี้คันที่3
ไม่เอาไปอะเฮีย
โอเคคันนี้คันที่3โอเคคันนี้คันที่4
ง่วงจังเลยค่ะ
อะ
เปล่าขับรถไปก่อนขับรถไปก่อน
อะไรนะ
<laughs>
อะไรครับขำอะไรอ่ะ
ไม่ชินอีกแล้วขำอ่ะ
ถ้าชินแต่เวลาโดนขำมันเขินๆนั้น
<laughs> เขินเขินใช่
อะไรอ่ะ
ฮะก็ไม่ได้อะไรไง
พรุ่งนี้ออกตำรวจกี่โมงครับ
อืต้องรอดูก่อนครับทำไมอ่ะจะมารับเลยเหรอแบบรีบเหรอรอฮะ
อ้าวก็ไปรอรับไง
อ๋อ ก็คือออกไปก็คือจะดูแลใช่เปล่า
ไม่ออกมาต้องดูแล
เอาออกไปไม่ดูแลคงไม่ออกแล้วมั้ง
ไม่หมายถึงออกไปต้องช่วยกันดูแลครับ
อ่า
เพราะเชื่อว่าเป็นตำรวจไม่มีใครกล้าทำอะไรเอ๊ะเป็นตำรวจก็มีคนกล้านี่หว่า
อืม
ถ้าเป็นตำรวจอะยังมีคนกล้าทำอะไรแต่ถ้าเป็นแฟนผมอะไม่มีใครกล้าทำอะไรนะ
โอ้โห
แต่ขี้โม้ไหม
เคยหมอ ต้อง
ขี้โม้สุดๆปะ
<laughs>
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 ฮะจะบอก
ฮะ
นะ
เขาจะนั่งในรถอะ
ฮะ นั่งในรถไม่ได้นี่ไงไม่ได้ดมหัว
<laughs> หอมป่ะครับ
สระผมบ้างนะครับ
สระอยู่นะ
ต้องสระให้ไหมครับอันนี้ หรือต้องเป่าผมให้ไหมครับ
<laughs> เฮ้ยไอฮันจะเป็นประชาชนจริงๆเหรอเนี่ย
ฟิล์มห่างกันสองคนคืนนี้โอเคไหมใครคนไหนที่คิดจะแน่ไม่ต้องมาแย่งผมเกย์ครับจะไม่ให้คุณจะเซซัสผมมาเคนรับคุณมั่นใจได้เลยนะเว้ยตอนนี้ผมจะเคนรับเป็นคนชอบ
<laughs> อ่าโคตรเหนื่อยยังคิดไม่ออกเลยอะออกไปจะใช้ชีวิตยังไงอะ
อืม นั่นดิที่กลัวไม่
ก็เลย
คือเขากลัวอย่างเดียวคือถ้าสมมติตอนเขาอยู่อะแต่ว่าอยู่ทำงานอะเขาพาไปได้ถูกไหม
อืม อืม
แล้วตอนที่เขาอยู่กับแก๊งเขาไปทำงานแก๊งอะไรเนี่ย
อือฮึ
แล้วจะอยู่กับใครครับ
ทำงานแก๊งคือทำงานอะไรอะ
เอาไปปล้นอะไรแบบนี้ทำอะไรแบบเนี้ยจะอยู่กับใครอะ
อ๋อ ก็คงทักไปหาเพื่อนเอาเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายดีล่ะคะ
เขากลัวไม่อยู่
<laughs> อยู่กับครอบครัวแล้วกันโอเคไหม
ได้ครับ มีเพื่อนผู้ชายได้นะแต่อย่าสนิทกับเพื่อนผู้ชายเกินไป
เออเออ คงจะอยู่กับครอบครัวแหละ แล้วสนใจมาอยู่เป็นครอบครัวกันไหมครับ
ยื่นไปสมัครตรงไหนครับ
<laughs> อ๋อยื่นไม่สมัครเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
เปล่า
อ๋ออ๋อนะครับเดี๋ยวก็ไม่ต้องทำสำนวนแล้วใช่ไหมล่ะ
ปกติก็ไม่ได้ทำไอ้ฮันอู้ตลอดเลย เพื่อนทำทุกเคส
สนใจมาทำสำนวนประจำวันของผมไหมครับ
<laughs> เออสำนวนประจำวันก็มาว่า คุณน่ะก็คุณจะเบื่อมากกว่า
เบื่อคุณเหรอ
เออ
เขาไม่น่าเบื่อหรอก
เหรอครับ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 
เพราะเขาชีวิตเขาก็ทำแต่
งั้น
วันหนึ่งที่คุณไปอยู่กับเขาคุณก็เห็นแล้วว่าเขาทำอะไร
งั้นก็จะกวนประสาทอย่างนี้แหละโอเคป่ะ
ก็อยู่กวนประสาทให้นานๆแล้วกันครับ
อ่า <laughs> แล้วเดี๋ยวจะไปทำอะไรต่อเนี่ยเหมือนเดิมเหรอ
อ่าใช่ค่ะเดี๋ยวน่าจะไปงานร้านครับน่าจะไปเหมือนเดิม
งัดร้าน
ใช่งัดร้านจบปูนขายยา งัดร้านจบปูนขายยา
ไม่แบบว่า
งัดร้านจบปูนขายยา
เอ้ย <laughs>
ครับ ไม่เอาอะไร ไม่หมายความว่าอะไร
โคตรเพลียฮะ
หึ
ไม่ต่อสาว
เลิกต้อสาวไปแล้วดิ
จริงเหรอเลิกแล้วเหรอ
ใช่
เลิกแต่ว่าอะไรอ่ะ
เลิกตั้งแต่เจอคุณ
งอ
คำพูดโคตรหล่อเท่เลยอ่ะ
เราก็เจอกันตั้งนานแล้วนะเอาจริง
เลิกตั้งแต่มาคุยจริงจังกันนะอ่ะใช้คำนี้
ๆอ๋อโอเคคุยจริงจัง
จะไม่โดนดุอ่ะ
<laughs> ไม่เฟื่อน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 แล้วเหรอไม่เฟื่อนเหรอ
ง่วงแล้วเหรอหรือเพลีย ไม่เพื่อน
อ๋ออ๋อนี่เราไม่ใช่เพื่อนกันแล้วเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนครับใครเคยบอกเพื่อนไม่เคยบอกว่าเพื่อนนะ
อ้าว อ้าวก็คิดว่าเพื่อนมาตลอด
แล้วนอกจากคำว่าเพื่อนก็เป็นแฟนอย่างเดียวครับไม่ใช่เพื่อน
อ๋อ อ้าวแล้วสรุป ไม่ใช่เพื่อนใช่ไหม
ใช่
แล้ว
เป็น เขาเรียกว่าก่อนจะเป็นแฟน อีกขั้นอีกเวลหนึ่งเวลตอนเป็นแฟนเลย
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อไม่ มันคุ้มเครืออะไรอ่ะคืออะไรสรุปว่าคืออะไรอะ
มันเคลียร์ เคลียร์
สรุปคืออะไร
มันเคลียร์ ก็ ถ้าไม่เป็นเพื่อน มาเป็นคุณนายไหมครับเป็นคุณนายโทนี่ไหมคุณนายของโทนี่
อ๋อ
อะไร
เปล่า
อะไรล่ะครับ
ยิ้มนะคะหรือจะถ่ายสตอรี่ <laughs> อะไรครับ
อันนี้ดีกว่า
อ๋อ แล้ว ไม่คิดว่าฮันจะเจ้าชู้เหรอ
โอ้เจ็ดเค ไม่เห็นกระตากูไม่เชื่ออย่างงี้นะ
ขอนิดนึงดิทำงานเสร็จแล้วหรือว่า
ไม่ฝนตกแล้วมานั่งอะไรนอกรถเนี่ยอ๋อต้องหรือว่า
เฮ้ยอย่างนี้แหละกลางร่ม
ก็ค้างร่มอยู่ไง
เหรอ เออสู้ๆพี่
เออไม่ต้องห่วงเราทำงานกันหนักแล้วเว้ยต้องมีพักผ่อน
<laughs>
โอเคโทรโทรโทร
เออ พักผ่อน นั่งตากฝนเอาพักผ่อน <laughs> เดี๋ยวถ้ารถมาสอยนี่ฮาเลยนะ ไล่กระทืบปะ
ไม่น่ามี
เราไม่คิดว่าฮันจะเจ้าชู้เหรอ
อะไรนะครับ
ทำอะไรอยู่
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรครับเปิด
อ๋อ
อันนี้เปิดเพลงก่อน
เราไม่คิดว่าฮันจะเจ้าชู้เหรอ
ไม่คิดว่าจะเจ้าชู้เหรอ
อือฮะ
ไม่รู้ดิ ก็แค่ถ้าสมมติเจ้าชู้
มองฮันแบบไหนอะ
ก็แค่ ก็แค่เลิกมั้ง
โอ้
ใช่ไหมล่ะถ้าสมมติเขาเจ้าชู้คุณให้ผมเลิก
เราไม่อยากได้แบบไหนก็อย่าทำแบบนั้น
ไม่ใช่ก็ไม่เคยคิดอยู่แล้วว่าจะมีคนเจ้าชู้
อ๋อฮะอ๋อฮะ
เพราะมั่นใจว่าตัวเองเป็นคนเจ้าชู้ที่สุดแล้ว
อ๋อเนี่ยนะ
เพราะมีแต่คนพูดไง
อ๋อ
หรือไม่จริงก็ยังบอกว่าผมเป็นคนเจ้าชู้เลย
อ๋อ มั่นใจว่าตัวเองเป็นคนเจ้าชู้มาก
คุณเป็นคนบอก
อ๋อ
และหลายๆคนก็เป็นคนบอกผมไม่เคยบอกว่าผมเจ้าชู้
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
ถูกไหมคะ หรือไม่จริง
<laughs> มองนะ ทุกคนค่ะนั้นฮันขอไปนอนแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
แล้วคิดว่าผมจะหยุดที่คุณไหม
ก็ต้องลองดู คิดว่าหยุดไหมล่ะ
เป็นไงบ้างครับมีแต่คนบอกบ้างว่าผมเจ้าชู้
แล้วจะหยุดปะล่ะแล้วจะหยุดปะล่ะคะแค่นั้นแหละ
ก็บอกแล้วจะไม่บอกหรอกว่าจะหยุดไม่หยุด
อ่า
แต่จะทำให้ดู
<laughs> โอเค ก็ตามนั้นนะคะ <laughs> เดี๋ยว บอก บอกลาคนบนฟ้าหน่อย บอกลาคนบนฟ้าหน่อย
ได้ครับ
<laughs> ฝันดีนะคะทุกคน
เจอกันนะครับทุกคน แป๊บนึงนะขอผมขอแล้วแป๊บนึง
โอเค โอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวฮันก็ คงจะไปตมที่สนแล้วก็บินเลย ก็อยากให้ลาไปด้วยภาพสวยๆไง <laughs> ขอลาไปด้วยภาพสวยๆตรงนี้นะคะ
ให้บอกลาคนบนฟ้าใช่ไหม
อืม
เจอกันนะครับทุกคนขอบคุณทุกดาวขอบคุณทุกครับขอบคุณทุกการ support นะครับ แล้วก็ดูให้สนุก
อืม
เนี่ยผมชอบตัวเองเป๊ะ
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ ฝันดีค่ะทุก
แล้วก็ฝากบอกหนะครับคุณบนฟ้า ว่าหยุดขำแทนเขินแทนได้แล้ว
เออ คุณยังต้องได้ยินเสียงหัวเราะนี้ไปอีกนานค่ะ
ที่ขำเพราะเขินหรือเปล่านี่
ไม่รู้สินะ
<laughs> หลับฝันดีนะครับทุกคน
บ๊ายบาย